So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you
สอนด่วนสอนด่วน
มันต้องมี inner ข้างในแบบจะแกล้งจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
เป็นไอ้ดื้ออะ
พี่ก้าวพี่ก้าวมองหน้าพีพีแล้วทำตาม
ไม่ได้ร้อนเขิน
อุ้ยเย็นเลยอ่ะ
เอาอีกค่ะ เอา กำลังดี
อุ้ยแลบลิ้นยังหล่อ
พี่ก้าวหล่อจังเลยพี่ก้าวเหมือนมาก พี่ก้าวแก้มส้ม แก้มส้ม หมอนวดหมอนวด
มีคนบอกพี่สวยรู้สึกยังไงบ้าง
ชอบเลยชอบใส่เลยค่ะ
แค่ของหล่นนะ
ใส่เลยใส่เลย
ขอโทษ
Cause I'm falling slowly in love with you.
ได้แล้วได้แล้วของ
ทำจะดำทำทำจะดำทำทำจะดำทำทำ
ลูกเขาเขียน อะไรครับ
เปลี่ยนสคริปต์มากรู้ป่ะ
ทำไมหรอตอนแรกมาไง
ตอนแรกคือเขาจะให้พี่ก้าวให้หนู แต่ว่าบทเปลี่ยนเป็นหนูให้พี่ก้าวแต่หนูก็อยากให้นะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
มีความหมายไหม ไม่ให้ดอกไม้มันต้องมีความหมายไง
ก็ดอกดอกกุหลาบสีขาวก็เป็นเหมือน รักที่บริสุทธิ์ก็ให้พี่ก้าว
ครับผม ไม่น่าถาม ขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่ก็มีดอกไม้จะมอบให้เหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ มีความหมายไหม มีความหมายไหม
มีครับดอกกุหลาบดอกเดียว
แต่ว่า
อันเดียวแหละ ก็แปลว่าอันเดียวแหละ
อะไร
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยฮะดอกไม้ ดอกกุหลาบแปดดอก เก้าดอกเหรอ ขอโทษครับ รักทั้งหมดทั้งเก้าวัน
โอ้ย
นิ้วก้อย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  พี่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 ก้าวใส่พี่พีด้วยพี่ก้าว นิ้ว 기다린 걸까 흩어진 시간 속에
อยากจะให้อยู่กับพวกเราแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ อย่าอย่าทิ้งพวกเราไปไหนนะ ถึงละครจะจบแล้ว เป็นความรู้สึกร่วมกันที่ดีมากๆ รวมถึงพี่ก้าวด้วย พี่ก็ขอบคุณพี่ก้าวที่เกิดมาเหมือนกันที่ทำให้
ได้ไม่ได้ ใจเย็นลูกใจเย็นลูก
ถ่ายรูปด้วยหน่อยนะครับ
วิดีโอเหรอ
วิดีโอวิดีโอ เสียงอะไรเนี่ย